สวัสดีครับ วันนี้บ๋ากับดาร่าจะมาทำขนมให้แม่หมีเนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ เป็นขนมที่แม่หมีชอบคือ Molten Lava Cake ขั้นตอนแรกนะครับถ้าไปอุ่นเตาอบก่อน 400
ตรงนี้นะมันบอกว่า
อืม
heat oven to 400 Fahrenheit นะคะ
อ๋อโอเค
ครับนะคะ จะใส่เค้กตอนที่ไปอบนะคะ อ๋อมีอีก เขามี6อันนะคะ แล้วก็ เขามี mix ของเขานะคะ อัน mix อันนึงจะเป็น2
อืม
นะคะ
จะทำกี่อันคะ
จะทำ6อันค่ะ
หมดเลยครับ
ทำหมด
โอเค
ขั้นแรกต้อง ทำให้เนยละลายก่อนนะครับ
นี่แกะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะคะ ให้มัน เหลว
เนยเหลวแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไปในนี้ จากเนยทั้งหมด1แท่งเลย ก็ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ ทีนี้ก็ราดด้วยบาใส่ ต่อไป
แต่อันนี้คือ ต่อไปก็ใส่เขามี powder ของเขานะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ
เค้กมิกซ์
เค้ก
ลากใส่มาเรื่อยๆต่อจะกวน
ขึ้น
โอ้ยระวังนิ้ว
แล้วนะครับ
ต้อง very well blended
ต่อไปเราต้อง ไปใส่ไมโครเวฟต่ออีก20นาที
โอเคโอเคนะนะ
ต่อไปนะครับ ออกมาจากไมโครเวฟแล้วที่ก็ตอกไข่
ต้องทำเร็วๆนะคะ
แล้ว
เดี๋ยวเพราะว่ามันฮีทอยู่
ใส่อย่างก็ได้ลูก
ไม่เอาเปลือกนะเอาแต่ไข่
มันมีเปลือกก็มีโปรตีนนิดนึง
กี่ใบ
3
3
อ๋อ
อุ้ย
นั่นไง
อู้ อันนี้ไม่ดี
อืม
โอเค นับเลย
คนไปก่อน
โอ้
สเปรย์
อู้
โอเค นี่อันนี้น้อยไปนิด
ลาใส่ไปเลยนะ
ได้ได้ได้ เราต้องคนไปด้วยระหว่างนี้ เดี๋ยวมัน
อื้อหือ จะรอดไหม
อืม
อบนานเท่าไหร่
อบนาน11-13 นาที
อื้อหือ
อะไรตลกกับมัมมี่
อืม อ้าวเรียบร้อยไปได้พอแล้วล่ะ
Open Sesame
เรียบร้อย
อืม
โอ้โห มาลาเป็นเทคนิค
นะครับล่าปิดไฟหน่อยลูก นะฮะ โอเคไหม สังเกตตรงกลางยังฉ่ำๆนิดๆจะได้ ต้องคว่ำใช่ไหม
อืม
ร้อน
คว่ำไว้ก่อนคว่ำไว้ก่อนคว่ำให้ครบเลย
เหรอ
คว่ำคว่ำคว่ำทุกอันก่อน
เพราะทุกคนได้พี่มี่จะไม่กินด้วยเหรอ
กินสิเดี๋ยวกิน
เอาไปเรียกพี่มี่มาสิ
บอกดิ
ไม่เอาอันนี้
ไปเรียกทอมมี่มาเอามาอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเคาะประตูกันนะ
Cake is ready.
นะครับวิธีการแกะนะครับแค่บีบบีบกด <coughs> กดกด เนี่ยทาดา
นี่โอเคใส่ไอติม
นี่เราก็เอาไอติม
น่าจะเป็นอันนี้
นี่ให้มาหมี่ก่อนเพราะว่าเป็นของวันแม่
โอ้ละลายแล้ว ข้างบนเลย
ตรงนี้นะมันไม่สวยแบบนี้
โอ้ย
นี่อ่ะ ดีไหมต่อไปของล่า ของล่าช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
ค่ะ โอ้นี่ดูสิดูมันแบบลงลง look it trickle down.
ต่อไป ของล่าเรียกว่า double chocolate นี่
Wait, I want to make it triple chocolate.
เขาเฮอร์ชี่เหรอ อ่ะ
โอ้
นี่อ่ะ ไม่เอาไอติมอะไรลูกช็อกโกแลตหรือวานิลา
เออวานิลา
โอ้ ไปทานแล้วนะคะ